สวนกล้วยของแม่สามีนะคะ แล้วเราไปชมเลยนะคะ ว่าลูกใหญ่ขนาดไหน นี่ค่ะ ลำต้นใหญ่มาก ลูกเล็กๆออกเยอะแยะเลยนะคะ นะคะ นี่ก็หวีหนึ่งแล้วนะคะ เห็นไหมคะ หนึ่งเครือไม่ใช่หนึ่งหวี เครือที่สองเห็นไหมคะ นี่เครือที่สองอันนี้จะอยู่บนที่ โอ้เสียงไก่ยามบ่ายนะคะนี่เครือที่สามค่ะ ว้าว มา โอ้ ผลผลิตจากกล้วยนะคะปลูกไว้นะคะ เครือที่สามนี่เครือที่สี่ค่ะ เครือที่สี่ยังไม่โตมากนะคะเห็นไหมเอ่ย เห็นละ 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 นี่ค่ะเครือที่สี่ โอ้ ไปต่อเลยค่ะเดี๋ยวเราไปชมกล้วยต่อเลยนะคะ ลมเย็นๆนะคะยามแดด อุ่นๆอย่างนี้นะคะ เครือที่ห้าค่ะ เห็นไหมคะเครือที่ห้าซ่อนอยู่นี่ค่ะเครือที่ห้ากำลังโตนะคะ นี่เครือที่ห้ากำลังโตนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ฝั่งลมนะคะส่วนนี้ก็ นี่เครือที่หกค่ะโอ้ยอยู่ข้างหลังอาหารผิวนี่เองนี่เครือที่หกนะคะ โอ้อันนี้ลูกกำลังโตนะคะ หกเครือแล้วนะคะเดี๋ยวเรานับไปเรื่อยๆมากมายเลยนะคะ ปลูกเป็นกอกอนะคะ ไม่ใช่ว่าปลูก ที่ใครที่มันหรือสับวางหรือว่าทิ้งระยะห่างนะแต่ว่าจะปลูกเป็นกอกอนะคะ ปลูกเป็นกอกอลักษณะอย่างนี้นะคะเดี๋ยวจะให้ดูค่ะเป็นกอกออย่างนี้ค่ะ หกหวีแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูหวีที่เจ็ดค่ะ นี่ค่ะหวีที่เจ็ด กำลังโตเลยนะคะ สวยค่ะ มากเลย มาดูหวีที่แปดค่ะ หวีที่แปดโอ้ เห็นไหมคะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูเนาะ นี่ค่ะหวีที่แปดโย เดี๋ยวเราไปดูหวีที่เก้ากันต่อเลย หลายกอนะคะ ก็จะมีต้นใหม่ๆเกิดขึ้นมา เรื่อยๆแซมไปเรื่อยๆเดี๋ยวมุดไปกันนะคะ อ๋ออันนั้นมันของเขานอกไปแล้วนะคะนอกพื้นที่ไปแล้วนอกรั้วไปแล้วนะคะแต่ก็มีกล้วยนะคะ ก็มีกล้วยแต่ว่าลูกสั้นๆสุกแล้วนะคะนี่สุกแล้ว ค่ะ ที่เจ็ดเดี๋ยวเราไปเลยค่ะ มากอนี้กอนี้ไม่มีนะคะ กอนี้ก็ยังไม่มีนะคะ กอนี้ล่ะคะ ลำต้นกล้วยใหญ่มากเลยค่ะที่อาหารผิวทำ กระทงก็ใช้ ต้นกล้วยจากนี่แหละค่ะ ทำต้นกล้วยจากนี้แหละค่ะ นี่ละค่ะ หวีที่8นะคะ เครือค่ะเครือค่ะ เครือที่8มองเห็นไหมเอ่ย นี่ค่ะ หลายนะคะอันนี้จะลูกเล็กหน่อยนะคะจะไม่ลูก ยาวมากเครือที่8แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไล่ไปเป็น กอนะคะ นี่กอนี่สูงใหญ่มากมีมะละกอแซมด้วยมีลูกด้วยนะคะ นี่มะละกอค่ะ เครือที่9เห็นแล้วค่ะ เครือที่9แล้วนะคะ เครือที่9แล้ว โอเค สูงมาก เอาละค่ะ กอนี้หลายเครือเลยค่ะ เครือที่10นะคะ เครือนี้หวียาวใหญ่มาก เครือที่10เครือที่11และก็เครือที่12นะคะอยู่ติดกันเลยนะคะ ติดกันเลยค่ะ ต้องใช้ไม้ค้ำนะคะ เพราะว่าเขาหนักมากเลยเครือที่12แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกโอ้โหเจอแล้วค่ะที่อาหารผิวอยากได้ นี่ค่ะ กำลังออกเลยนะคะหัวปลีใหญ่มาก12 เครือนะคะ ทั้งหมด12 เครือนะคะ นี่ค่ะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะอาหารผิวไม่ได้มาทำเมนูอาหารนะคะแต่ว่าพามาชมกล้วย12 เครือนะคะ แล้วก็หลายกอด้วยซึ่งกำลังออกลูกดกมากมายค่ะ ค่ะ ก็ ก่อนจะจากกันนะคะก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจค่ะสำหรับคลิปนี้ใจเจียนใจเจียนค่ะไปค่ะ กลับบ้านเรานะคะ ค่ะ